อันนี้มาต่อเฉลยกันนะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 5.1 ค่ะ หนูดูได้เท่าครูไหม อันนี้ mn อันนี้ลบ2ใช่ไหมลบ2คูณ2เป็นลบ4 mn ตรงนี้คือบวกอะไร อันนี้บวก4นะคะ ตัวนี้คือลบ2ลบ2คูณ3คือลบ6ลบ6ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นลบ6ทดในใจ ตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกอะไรลูก บวก6บวก6หาร2แสดงว่าตัวเดียว mn มีค่าเท่ากับบวกอะไรคะ บวก3มาดูข้อนี้ ข้อนี้คือลบ2ลบ2คูณ4เป็นลบ8ลบ8เหลืออยู่1แสดงว่าใช้ไปลบ7 mn ตัวเดียวต้องเป็นบวกเท่าไหร่คะ ก็จะเป็นบวก7อันนี้คือข้อ1ดังนั้น mn ของข้อ1จะเป็นบวก4บวก3แล้วก็บวก7นะคะมาดูของไนโตรเจนข้อ2บ้าง ไนโตรเจนอันนี้คือลบ2ของ O ไนโตรเจนตัวเดียวแสดงว่าตรงนี้มันก็จะต้องเป็นลบ2ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็นบวก2เพราะฉะนั้นไนโตรเจนอะตอมเดียวก็ต้องเป็นบวกเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นบวก1นะคะไฮโดรเจนบ้างไฮโดรเจนตรงนี้คือบวก1บวก1คูณ4เป็นบวก4ไนโตรเจนตรงนี้ก็ต้องเป็นลบเท่าไหร่ลูกลบ4ลบ4มี2อะตอมเพราะฉะนั้น4หาร2ตัวเดียวเหลือค่าเท่ากับลบ2เป็นแบบนี้มาดูตัวนี้ลบ2ค่ะออกซิเจนลบ2คูณ4เป็นขอโทษลบ2คูณ2เป็นลบ4เหลือลบ1แสดงว่าใช้ไปจริงๆคือลบเท่าไหร่ลบ3ลบ3ไนโตรเจนตัวเดียวต้องเป็นบวกเท่าไหร่คะบวก3เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของไนโตรเจนจะเป็นบวก3มาดูข้ออันสุดท้ายของข้อที่2ไฮโดรเจนคือบวก1ออกซิเจนคือลบ2ไฮโดรเจนคือบวก1มันจะเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมอันนี้บวก1อันนี้บวก1บวก1คูณ2เป็นบวก2อันนี้เป็นบวก2อันนี้ลบ2อันนี้บวก1หักล้างกันเพราะฉะนั้นไนโตรเจนจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่หนูก็ดูบวก2หักล้างลบ2อันนี้เหลือบวก1แสดงว่าไนโตรเจนตัวเดียวคือลบ1เลขออกซิเดชันของไนโตรเจนตรงนี้ก็จะเป็นลบ1เพราะฉะนั้นข้อ2มันจะเป็นบวก1แล้วก็ลบ2บวก3แล้วก็จะเป็นลบ1นะคะก็จะเป็นประมาณนี้มาดูข้อที่3ข้อที่3ของไฮโดรเจนใช่ไหมคะไฮโดรเจนตัวนี้เป็นบวก1บวก1คูณ3เป็นบวก3เพราะฉะนั้น P ตัวเดียวก็จะเป็นลบ3นะคะของตัวแรกก็จะเป็นลบ3มาดูตัวนี้บ้างตัวนี้ปุ๊บไฮโดรเจนไม่ใช่ไฮโดรเจนคูณไฮโดรเจนอีกแล้วออกซิเจนคือลบ2ลบ2คูณ3เป็นลบเท่าไหร่ลูกลบ6ทดไว้ไฮโดรเจนคือบวก1บวก1คูณ2เป็นบวก2ถูกต้องไหมคะพอเป็นแบบนี้แล้วปุ๊บ P จะเป็นเท่าไหร่หักล้างกันเพื่อให้มีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้น P จะมีค่าเท่ากับบวก4นะคะ P ก็จะเป็นบวก4มาดูข้อนี้ออกซิเจนคือลบ2ลบ2คูณ6เป็นลบ12เพราะฉะนั้น P ก็จะต้องเป็นบวกเท่าไหร่ลูกบวก 12 12 หาร 4 ตัวเดียวจะมีค่าเท่ากับบวกอะไรคะ บวก 3 นะคะ ทันไหมอ่ะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ อันต่อไปค่ะพอเวลาหนูคิด อันนี้คิดทั้งกลุ่มได้เลย เพราะว่าเขาหาของ P ใช่ไหมคะ อันนี้ OH คือลบอะไรลูก ลบ 1 PO4 คือธาตุเฉพาะ ซึ่งธาตุเฉพาะตรงนี้ค่ะ นักเรียนดึงออกมาได้เลยว่าเป็น PO4 กี่ลบคะ 3 ลบ ถูกต้องไหมคะ เป็น PO4 3 ลบ เพราะมันคือธาตุเฉพาะ หลังจากนั้นโจทย์ถามหาตัว P อันอื่นหนูไม่ต้องไปยุ่งกับมัน โจทย์ถามหาตัว P เราจะคิดจากกรุ๊ปนี้ที่เราถอดออกมา คือธาตุเฉพาะ พอเวลาหนูคิดถามว่า C ต้องไปคิดไหม ก็คือไม่ต้องคิด เพราะว่าโจทย์ไม่ได้ถามหา C Ca นะคะ อันนี้ลบ2ลบ2คูณ4เป็นลบเท่าไหร่ลูก ทดในใจคือลบ8ถูกต้องไหมคะ ลบ8เหลืออยู่ลบ3แสดงว่าใช้ไปจริงๆ คือลบ5ดังนั้น P ตัวเดียวคือบวกเท่าไหร่ลูก บวก5นะคะ พอเวลาหนูหา P ตัวนี้ P ตัวเดียวก็จะมีค่าเท่ากับบวก5เป็นแบบนี้นะอ่ะพอเวลาเรามาดูตรงนี้ โจทย์ถามหาข้อ 4 โจทย์ถามหาตัว x ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ตัว x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ พอเวลาโจทย์ถามหาเราก็จะไปโฟกัสที่ตัว x ใช่ไหม SO4 ตรงเนี้ย SO4 กี่ลบ ครูสอนว่ากี่ลบ คือ 2 ลบ 2คูณ2เป็นลบเท่าไหร่ลูก ลบ 4 ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น K อยู่หมู่ 1 คือบวก 1อ่ะ บวก 1 แสดงว่า x ตัวเดียวจะต้องเป็นบวกเท่าไหร่ บวก 3 เพราะว่าหักล้างกันเพื่อให้มีค่าเท่ากับ 0 x ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับบวก 3 ทันไหมอ่ะ มาดูอันนี้กัน อันที่ 2 เขาถามหาตัว x คือตัวนี้ หนูดูนะ คิดเป็นกรุ๊ปได้เลย NO3 เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสารประกอบ เพราะฉะนั้นสารประกอบเหมือนน้ำเลย จะมีค่าเท่ากับ 0 0คูณ6ยังไงก็เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นไม่มีค่าค่ะ ถ้าเป็นสารประกอบ Cl อยู่หมู่7ลบ1ลบ1คูณ2เป็นลบเท่าไหร่คะลบ2เป็นแบบนี้ พอเป็นลบ2แล้วปุ๊บ x ตัวเดียวก็จะต้องเป็นบวก2เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของ x จะเป็นบวก2นะคะ เป็นแบบนี้เนาะอ่ะตัวต่อไปตัวที่3ครูสอนว่า Cn เมื่อกี้สอนไปแล้วคือลบเท่าไหร่ลบ1ถูกต้องไหมคะ Cn ลบ1คูณ6เป็นลบ6ทันไหม แล้วก็ K คือบวกเท่าไหร่ K คือบวก1บวก1คูณ2เป็นบวก2บวก2หักล้างกับลบ6เพราะฉะนั้น x ตัวเดียวจะมีค่าเท่ากับบวก4เลขออกซิเดชันของ x ตัวนี้ก็คือเป็นบวก4นั่นเองอ่ะเรามาดูข้อนี้ น้ำเมื่อกี้สอนว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่0ถูกต้องไหมตัดเลย0คูณ6มีค่าเท่ากับ0 Br อยู่หมู่7หมู่7คือลบ1ลบ1คูณ3เป็นลบ3ลบ3 x จะเป็นเท่าไหร่เพื่อหักล้างให้ได้0เพราะฉะนั้น x จะเป็นบวก3เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของ x อย่างเดียวก็จะมีค่าเท่ากับบวก3นะคะ อ่ะเรามาดูข้อที่5ข้อที่5โจทย์ให้หาของธาตุแฮโลเจนเพราะฉะนั้นธาตุแฮโลเจนคือธาตุหมู่7อันนี้เราหาของอะไรเราหาของฟลูออรีน Na บวก1เพราะฉะนั้น F ก็จะเป็นลบ1ง่ายๆเลย พอมาดูตัวนี้หาของอะไร Br เพราะ Br หมู่7ออกซิเจนคือลบ2ลบ2คูณ2เป็นลบเท่าไหร่ลบ4ไฮโดรเจนคือบวก1ทดในใจคือบวก1เพราะฉะนั้นเลขตรงนี้ที่จะใส่คือบวกเท่าไหร่ให้เป็น0ก็คือบวก3ถูกต้องไหม Br ตรงนี้ก็จะมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวก3มาดูตัวนี้อันนี้หาของอะไรหาของ I เพราะ I อยู่หมู่7อันนี้ลบ2ลบ2คูณ3เป็นลบอะไรทดในใจลบ6 K อยู่หมู่1บวก1อันนี้ทดในใจคือบวก1เพราะฉะนั้น I ตัวเดียวคือบวกเท่าไหร่ลูกบวก5นะคะเลขออกซิเดชันของ I สารประกอบนี้ก็จะมีค่าเท่ากับบวก5มาดูตัวต่อไป K ClO4 อันนี้ลบ2ลบ2คูณ4เป็นลบ8ทดในใจเนาะ K ตัวเดียวคือบวก1ใส่เลขออกซิเดชันไปบวก1คลอรีนค่ะหมู่7เพราะฉะนั้นบวก1กับลบ8คลอรีนตัวเดียวจะเป็นบวกเท่าไหร่คะบวก7นะคะอันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับบวก7มาดูตัวสุดท้ายเมื่อกี้ทำไปแล้วด้วยตัวนี้ F คือลบ1ลบ1คูณ2เป็นลบ2เพราะฉะนั้นออกซิเจนตัวเดียวก็จะมีค่าเท่ากับบวก2นะคะพยายามทำความเข้าใจนะคะแล้วเดี๋ยวครูสอนเรื่องต่อไปเลยนะเดี๋ยวส่งเฉลยมาให้ครบก่อนแล้วครูจะสอนเรื่องต่อไปเลยค่ะ